นะกระสุนดำมันเนี่ย
ได้แค่กระสุนหรือเปล่า
ได้แค่กระสุน
อืม
พอแต่ลงปุ๊บได้จับได้ปืนแดงนะ <laughs> เอาไหนไปลงสีเนาะ
เอา
เล่นก่อนแล้วกินนอกก่อน
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวที่ไม่ได้เล่น
ไอ้นัด
ใส่เข้าห้องน้ำ
นัดเอ้ย
ยะไปไหน
ช่วงลองอ่ะบางทีอาจจะแบบเข้าห้องน้ำ อ้าวทำไมเราตกก่อน มีใครมาบ้าง เท้ายังไม่แตะพื้นตอนนี้ยังไม่เห็นใคร
มีคนนึง
โอ้มีแต่ปืนคา
โอ้ยปืนคาไม่เอา เดี๋ยวคาที่
สวยแล้ว
มีใครมาลงดานไหมเนี่ย
คร่าวๆตอนนี้ก็ยัง
เขาอยู่ไหนกันวะ อยู่ไหนวะเนี่ย
มึงอยู่ทะเล
นี่กระเป๋าสามนี่ใครเอามาใส่
เอาเลยตรงนี้ก็มี เอาช้าง
ยังไม่ลงทะเลยังไม่ถึงทะเลกลับมาทัน
มีเกาะหนึ่งเลยยังไม่อัพหรอก
มีก็สองตัวไหน
เกาะสองไปอัพเลย
ลงมาอัพอ่ะ
มีก็สามเหมือนกันยังไม่ทันได้เก็บเลย
ข้างล่าง
มาช่วยเด้งโดนเราคุมยิง
อืม
เนี่ยมีไปลงกับมึงเองเลย
หมวกสองตรงนี้มีสองใบเด้อ
ยังไม่ได้กระเป๋าเลย
บอกกระเป๋าสามอยู่ข้างบนเนี่ย
กระเป๋าสามอยู่ข้างบนใบหนึ่ง อยู่ในโรง
เดี๋ยวเล่นเกมตาม
ตรงข้างบนนะ นั่นนะครับ เลี้ยวซ้ายอันแรกเลย ตรง
โอเค
มุมซ้ายแรก
อืม
อืม
ทำไมไม่เข้าวงล่ะ
ยังนะสิ
ยังเหรอแกกำลังเก็บ แล้วเก็บปืนลูกซองมาทำไมวะเนี่ย
เอามาใช้สิ โอ้ย
ป๋า
อืม
แต่ปืนเนี้ยขายได้600คนเลยนะ
เหรอ
ใช่ปืนเนี้ยลองใช้ดูดิ
เหรอ
600คนเลย
โอ้มันเจ๋งสุดๆเลยนะ
ว่าไง เจ๋งไหม
เจ๋งอยู่ใช้ได้อยู่นะ
ป๋าลองยิง ป๋าคนเลือดเยอะก็
ดูก่อนเลยนี่ลองให้ดู
ยิงนัดที่เดียวอ่ะป๋าปืนเนี่ยยิงคนนัดทีเดียวตายเลยนะ
ใช้ได้นะ อืม
ทีเดียวเลย
นายเข้าไปในบ้านไป
ป๋าพี่ขออะไรกับป๋าด้วย
เป็นอะไรแล้ว
ค่อย
พี่เปิดเบาๆเสียงหน่อยมั้ย
บอกแล้ว ป๋าบอกใช่ไหม
ใช่ อืมจะเขย่ามันจะขาด
มีตัวเหรอ
จะเห็นไอ้นัดยิงอยู่เมื่อกี้
อ่า
นกไปนู่นก่อน นกไปหาไอ้นัดก่อน เออแต่วงอยู่นี่เดี๋ยวรออยู่นี่ก็ได้ วิ่งรอแถวนี้แหละหากินเฮ็ดรอปะ
ไม่มีเหลือหรอย
มันมีอะไรในกระท่อมนั้นไม่เคยมาที
โอ้ตกใจ อ๋อของนัดเขากระตุกนี่ เนี่ยวิ่งค้างอยู่เนี่ย นัดกับเน็ตกระตุก
ของนี้ ของ
เอ้า
โอ้ของที่รัฐอะ
เช้า อย่างนี้ว่ะ
เอ๊ะใครมาทิ้งปอบเก็บเสียงมาเนี่ยหนึ่งวะ
บ้า ไปจะไปเก็บของกันนะ จะโดนมันฆ่าตาย
มีใครเอาเก็บเสียงไหมมีอยู่สองอัน
ผมได้แล้วครับพอเก็บเสียง
ไม่ได้ใช้สักอัน
พี่อ่ะ
แม้ไม่ได้ใช้สักอัน
ไม่ได้ใช้ทั้งนั้น นี่ไงให้นั้น
ของแต่งปืนยังไม่ครบไงเลยเอาปืนใหม่ไปก่อน
ครับ แต่เก็บเสียงใช้ดีนะ
เดี๋ยวไปเก็บศพมันเลย ไปเก็บของก็ศพมันเลยเยอะก่อนไปเปลี่ยนปืน ของแต่งไม่ครบเอาปืนใหม่ก่อนมันเชียงแรง
พี่ใช้อะไรใช้ลูกซองเหรอ
ใช่อะไรไอ้60เนี่ย M60
อ๋อ M60 ใส่ได้แค่ตะโขบ
ใช่มันก็จะยิงดีนะมันก็ยิงแบบ100
ล็อก
นัดอะ ใช้ได้อยู่
ผมยังไม่เคยใช้มันแบบจริงๆจังๆไม่คุ้น
เฮ้ยแก้ว ที่ว่าไง สอง คอยเลยคอยเลย
เห็นปืนจะเข้ามาอีกหลายรุ่นเลยมั้งเนี่ย
สอง เฮ้ย
มันก็ต้องอัปเดตใหม่เรื่อยๆนะเนาะมันคนเล่นมันก็เบื่อ
ใช่
เกมมันทำแข่งกันทุกวันนี่
ใช่ การีน่าออกมาหลายอย่างมากเลยเกมแนวนี้
ต่างคนต่างไป เถิดหนา เพราะว่า พี่มีแฟนอยู่แล้ว
เฮ้ย
อ้าว
โอ้มีคนเรียก airdrop ว่ะ
ความสัมพันธ์
ในบ้านแอลเมื่อกี้ใครอยู่บอก
นี้
เรดโซนเหรอ
ใจดี ใจในความ ตรง ใจ
โอ้ผมเข้าใจเรียก airdrop ใน red zone
อ้าว
อาจเป็นเพียงเพราะ ชะตา
มันต้องอยู่ตรงบ้านหลังนั่นแหละมันมีบ้านอยู่นั่นแหละ
ที่
ไอ้นัดลุยเลยนะ
มันมีปั๊มแก๊สนี่มันไม่มีที่หลบดอกไม่มีที่หลบ
วัดนี่เหรอ
ก็อยู่ฟังว่า
ยังไม่ไปหรอก ย่านตายกูโดนบ่อยเหลือเกิน ไอ้เรื่องซวยๆนี่แม่ถนัดนัก
มาจัง
airdrop ตกทับหนึ่งไอ้หนึ่ง เอานกโดนนักเลยเฮ้ย โอ้ย ทำอะไรกัน
โอ้ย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 
ตกแป๊บนึงแป๊บนึงพี่กำลังไปช่วย
ไม่ทันละเขาเก็บไปสอง
ตายหมดยังเนี่ย
ตายมาแล้ว
ตัวแล้ว
เห็นเห็นไปเจโนกันเด้อ
นี่เนี่ย เดี๋ยวจะไปล้าง
ไม่รู้
โอ้ย
ทำท่าวิ่ง
ได้ของแล้ว
ก็ยังดีเลย
เฮ้ย
ก่อซ่าใครเอา
ไม่ใช่
เอามาละ เดี๋ยวแต่งก่อน เอานี่ ทิ้งของแล้ว
โอ้เจอแล้ว
ใครมีกระสุนแดงอีกไหม
นั่นนะเอา หลังวอ
ขอกระสุนแดงดึง
กระสุนแดงนี่
ใช่ เมื่อกี้ขาก็จีนะเมื่อกี้
นั่นเอาไหมกระสุนแดง
เอาสิครับ
นี่อยู่ในนี้ อันนี้กระสุนแดงอยู่กับเจ๊นก
มีอีกไหม อ๋อแค่นี้แหละแล้วเขายิงเอาอีก แค่ใส่ขาตั้งอะไรไปต้น
ขาตั้งก็ดีนะ
ดำจับสาม
เอาไอ้ขาตั้ง ของแรปะล่ะ
เอามา เอามา
แหมเอายังไวนะคุยยังทันเซ็ตเลย
ไหน
มาเอาจับสามมา เอาเนี่ยทิ้งไว้แล้ว โอเคยัง
มึงเอาสโคปความร้อนไหมเนี่ย
ไม่ฉันใส่ปืนใหม่สโคปสี่ แกเอาสโคปสี่มาแล้วทิ้งไง
ต้องการสโคปสี่ ไหนเอาสโคปสี่นี่นะ
เอาไป มีเอาไป โอมรอนมา
โอ้ยมึงเลยที่นี่
เหมือนว่า เป็นลูกน้องต้องเอาของให้ลูกพี่อะโอเค
พอสายกูจะยิงใครบัตรนี่
เราเก็บเสียงอ่ะเอาไปยัง มีระเบิดไหม
ป้อมรอไว้ก่อน
เฮ้ยเอ้ยหาเอ้ยล่วงเลยกูยังไม่ทำไมเลย กำเวียนฝืนแต่งอย่างดีมันอยู่บนหอคอยหรือเปล่า
อยู่ไหน
เวียงนั้นบังให้ดัง เวียงไอ้วอบังให้ก่อน นัดเวียงไอ้วอบังเออ
อันนี้
โอ้ย
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้ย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  น่าจะอยู่บนหอคอยอ่ะ นี่ปืนแต่งอย่างดียังไม่ทันได้ยิงเลย
อ๋อ หอคอยนู้นเหรอ
ป๋า ป๋าปืน
ไม่แน่
รถมาละ
นี่
ใจมันเอารถมาละ
ไม่ใช่หอคอยหรอก
เออมันกำลังยิงกับตัวนู่นต่างหาก
ป๋า
มีระเบิดไหมแก
ป๋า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 ให้มันยิงก่อนแล้ว
มี
มันมีอยู่ 6ลูก
ป๋าค่อยยิงนะ ป๋าแบบนั้นแหละ
อยู่ 2 ลูกมีอยู่3 ลูก
เอาไป
มันเอารถมาแล้วมันเอารถมาแล้วตอนนั้น
เอาหายไป2ลูก
ป๋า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 ยิงรถใส่พังนี่รถไปคูนน่ะ โอ้ มันยิงอยู่หัวตัวนึงอยู่
โตโต้ไปนอนนนอย่าไปภาค
ป๋าป๋าตัวนึงอ่ะอยู่ตรงหมอบอ่ะ
อืม อืม
เออดีว่ะด้วย
ไม่ได้อยู่หอคอยเลยต้น
พี่อยู่นอกวงกันนะ
อ๋อ
ร้อย
อยู่แถวดอบเหรอ
ไงละมึงไงละมึง เอา
โอ้ตาย
ไอวอลเมิด กำบังมาสั่งยานดู
หมดแล้วไม่มีแล้ว
เอา หมดแล้วก่อนหินนี่ไง
โอ้
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
โอ้เสียงปืนมึงตัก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 เลยนะเด้
เอาไอ้ตรงต้นไม้ใครยิงตายล่ะ
อยู่ บนหอคอยตัวหนึ่ง
ไม่ขายตรงต้นไม้ตายแล้วมันไปไหนล่ะ
ลูกกูเห็นมันวิ่งขึ้นหอคอยตัวหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยช่วยกันนี่มึง งั้นก็ไม่รอดหรอก
จะไปไหนดี
ขา
เอากูดักยิงอยู่ตรงนี้แล้ว
มึงทางหมอกทางยิงนี่มา ไปได้ เขาวงก่อน
AR จะหมดว่ะพี่
นี่อามาที่ผมได้ไม่ต้องกังวลเยอะ
มีอยู่100 กว่านัดกูยังยิงให้ไม่ถ่ายคนเลย
ที่มันนี่กันก็ได้
ปืนไม่อย่างแรง
เนี่ยแบ่งไปสัก2 แพ็คก็ได้เนี่ย
มา โอ้ระเบิด
นกจะไปไหนนก
จาก
เริ่มยังไม่เล็ก ไม่เล็กก็ได้ เออช่างมันเถอะ
เข้าวงครับ
เริ่มบนเนี่ย
นะเก็บยำศูนย์เออาร์เนี่ย
อ้าว
น้องก็พี่ว่ะ
อยากบนก็บนเถอะ
เพื่อนเพื่อน
สายยิงดาวไปตัวนึงมันช่วยกันช่วย คนคุกที่หาย นี่ระเบิด ควงตัวยัดบ้านแม่งเนี่ย
นั่นเอาไม้กระสุนนี่
มา ของใครอะ ระเบิดใคร
ระเบิดกู
ระเบิดเช็ค <laughs>
ว่างเลย
ไม่เป็นครบแล้ว
เฮ้ยโดนเฮ้ย เฮ้ยอีมาอะไรนัด อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ที่ อยู่ริมรั้ว แม่งควงระเบิดใส่กระโดดออกมานอกบ้านนี่มันอยู่ริมรั้วฝั่งนี้นะ นี่อยู่ด้านหลังด้านหลัง
พี่นันมาเอาก่อนพี่ ข้างหลังพี่นี่นันข้างๆพี่เนี่ย
ครับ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  พี่อยู่ในบ้านใช่ป่ะ
นี่มันอยู่ข้างผมเนี่ยมันอยู่ข้างผมเนี่ยตัวนึงเนี่ย
มันมาแล้ว
เนี่ยอยู่ริมรั้วเลย โอ้มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปหาไอ้นัทแล้ว ผมตายแล้วมันวิ่งไปหาไอ้นัทแล้ว มันวิ่งไปอยู่ตรงไอ้นัทอ่ะ
เนี่ยอยู่ตรงข้างๆผมเลยเนี่ยพี่
นั่นริมรั้วริมรั้ว เอ้ยเจ๋งเกือบไม่ทัน
เกือบ
ไม่มีใครได้เก็บเลย
มาได้สองตัวสุดท้ายไหม
อันนี้เป็นภูเขา
มา